สวัสดีครับผม จุงกะแม่บองប្អូនគ្រប់គ្នាเนอสำเรียบสูตรบองប្អូនไข่เขมรกัมพูเจียพ้องบัตร สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องที่ชื่นชอบเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกคนทุกท่านนะครับผม สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวนำเด้อครับผมอ่ะ โอ้วันนี้ทักทายพี่น้อง ทั้งกัมพูชาทั้งลาวทั้งไทยทั้งเขมร <laughs> เขมรบุรีรัมย์สุรินทร์เด้อ <laughs> เอาวันนี้ก็ พาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านคูตันนะครับตำบลคูตันอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม จะพาทุกท่านมาชมมาเยี่ยม ชมระบบเสียงของหนึ่งเจ้านะครับ เจ้านี้ผมเคยสัมผัส ระบบเสียงของเขาตั้งแต่งาน ตะตุ่ม Sound and Light หรืองาน demo ของอำเภอสังขะนะครับ งานใหญ่ของอำเภอเขาเนาะของสุรินทร์เลย ผมเคยสัมผัสน้ำเสียงมารอบหนึ่ง แต่ว่า ยังไม่ได้มีเวลาไปพูดคุยทักทาย รู้จักกับทีมงานเขาสักเท่าไหร่นะฮะ โดยส่วนตัวนี่ชอบน้ำเสียง ตู้เสียงกลางเขาเสียงดีมาก แล้วก็ตู้เบสของเขาเสียงดีมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไป รู้ ไปสอบถามรายละเอียด ตู้เบสของเขา เสียงกลางของเขาแบบเจาะลึกเลยว่า มันเป็นตู้สูตรไหนนะของค่ายไหน ผมรับประกันว่าตู้สูตรนี้ดังดีแน่นอนครับ ตู้เบสสูตรนี้ แล้วก็ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับ หรืออาจจะรู้จักอยู่ แต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นวงกว้างนะ แต่คลิปนี้ทุกท่านจะได้รู้จักกับตู้เบสสูตรนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวไปกันเลย งานอยู่ด้านหลังนะพี่น้องไปกัน ตามที่ผมเกริ่นไว้นะครับพี่น้อง นี่ผมจะพาทุกท่านมาชม เครื่องเสียงของเจ้านี้เลยฮะ แล้วก็ตู้เบสสูตรนี้เลย ผมจะมาเจาะลึก ตู้เบสสูตรนี้แหละ เป็นสูตรที่ผมแอบปลื้มตั้งแต่งาน demo ที่อำเภอจอมพระมาแล้วครับ ตั้งแต่ต้นปีนะ แล้วผมก็ชื่นชอบเสียงกลางเจ้านี้มากเลยครับนี่ วันนี้ผมต้องรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องเสียงของเจ้านี้ให้ได้ว่าทำไม ชุดนี้มันลงตัวจริงๆ เดี๋ยวเราทำความรู้จักกับเจ้าของเขาเลยดีกว่าครับผมนี่เขาก็อยู่ตรงนี้นะฮะโอ้กำลังเก็บ <laughs> กำลังเก็บเข้าของนะเก็บหลักฐาน <laughs> เก็บหลักฐานเก็บหลักฐานอ่ะอาจารย์มาแล้วสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยว
อุ้ย
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทีมงาน SB Music Sound สุรินทร์ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ถูกไหมเนาะ
ถูกต้องครับ
เป็นเครื่องของอาจารย์เอง
ครับผม
อาจารย์ผมถาม ความเป็นมาของอาจารย์ก่อนเลย เล่นเครื่องเสียงมานานหรือยังครับ
เล่นเครื่องเสียงก็มานานครับ แต่หมายถึงว่าจะเอาจริงเอาจังก็ประมาณ 2-3 ปีนี่แหละครับ
2-3 ปี
ครับผม
เอาแบบจริงจังเลยใช่ไหม
แบบจริงจังแบบคลั่งไคล้อะ <chuckles>
แบบคลั่งไคล้แบบว่าค้นหาไอ้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดนะครับอาจารย์ ผมได้ไปสัมผัสเสียงระบบเสียงของอาจารย์ครั้งแรกที่งาน demo ตาตุ่มซาวแอนด์ไลท์
ใช่ครับเยอะใช่ครับ
ซึ่งเป็นงานที่ผมประทับใจมาก แต่ว่าวันนั้นผมไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์โดยตรงเนาะเพราะมันหลายเจ้า
<chuckles> ครับผม ครับ ครับ
ผมก็แค่ไปถ่ายรีวิวให้แบบคร่าวๆแต่วันนี้ผมถือว่าผมได้รับโอกาสจากอาจารย์ให้ผมมารีวิวถึงที่หน้างานเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับผม
แล้วได้มาเจาะลึกจริงๆว่าระบบเสียงของอาจารย์มีอะไรบ้างวันนี้
ครับ ครับ
อ่ะแนะนำทีมงานก่อนเลยครับอาจารย์
ก็แนะนำก็คือมีผมครับ แล้วก็น้องน้องๆ แล้วก็ทีมงาน AT ด้วยครับวันนี้ครับ
อ๋อครับอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับ แล้วก็น้อง อะไรนะ <chuckles>
<laughs> ลืมชื่อทีมงานตัวเองบอก
ชิดนะครับ
<laughs>
แล้วก็เจมส์
ครับ อ่ะนี่ฮะ
แล้วโด้ครับ แล้วก็น้องอีก2คนอยู่หลังรถ
อยู่หลังรถเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะวันนี้
ครับ
เดี๋ยวผมถามอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์ ก่อนที่จะเป็นมาเป็นชุดปัจจุบันของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เล่นตัวไหนมาก่อน
ผมเล่นมาตั้งแต่คือซื้อต่อจากอาครับ อาเขาทำเครื่องเสียงแต่ก่อนเนาะ ก็ซื้อมาเล่น คือว่าลงทุนกับน้องนะครับ
ครับผม
ก็ชุดเล็กๆ ก็ซื้อต่อจากเขาก็เป็น power ประกอบอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
อะไรกีคะคือ ไม่มีหน้าตาไม่ดีเลยสักอย่าง <chuckles> ประมาณนี้ครับ ก็ลำโพงหลุดบ้างอะไรบ้าง
ครับผม
ตามภาษาคนสมัยแต่ก่อนเนาะ
อ่ะสูตรแรกที่อาจารย์ใช้ตู้เบสสูตรไหนครับ
เป็น W ครับ
W
ครับ
เสร็จจาก W เป็นสูตรไหนครับ
เป็นตู้ของพี่อยู่ที่สุรินทร์ครับ ชื่อมูวี่ครับ พี่หลังเนาะ
ครับอ๋อพี่มูวี่
ครับ มูวี่สุรินทร์ครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะเสร็จจากสูตรของพี่มูวี่มาเป็น
มาเป็น Vortex ครับ
วอเทคอาจารย์ก็เล่นวอเทคผ่านมืออาจารย์มาแล้ว
ผ่านมาแล้วครับ ผ่านเป็น Vortex 18 นิ้วนะครับ
18 นิ้ว
ครับผม ครับ
เสร็จจากวอเทคมาเป็น
เป็น AV
AV ของใครครับ
AV ของ AT ครับ
อ๋อ AV ของอาจารย์ด้วยป่ะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะ เอาแล้วทำไมถึงขาย AV ออกแล้วมาเล่นตัวปัจจุบันของอาจารย์เขา
AV ไม่ใช่ไม่ดีครับ มีข้อดีคือประมาณว่ามันเป็นตู้ปิดเนาะ
ครับผม
มันก็สไตล์ตู้ปิด
ครับ
พอมานึก อีกทีหนึ่งว่าเราทำงานในด้านประมาณด้าน sound เสียงกลองสดเนาะ
ครับผม
ครับ ก็ สำคัญที่สายเบสมันไม่ออกเนาะ
เบสสายไม่ออก
เบสสายไม่ออกเลยเปลี่ยนเป็น
ครับผม
ตู้นี้ครับ เป็นตู้
ตู้ปัจจุบันนี้
ครับ ปัจจุบันนี้ครับ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่ตู้เลยอาจารย์
ครับ ครับผม ครับ
ผมสนใจตู้สุดนี้จริงๆนะ
<chuckles>
น้ำเสียงไม่ธรรมดานะครับไปอาจารย์มา
ครับก็
วันนี้อาจารย์ลงกี่ใบครับ
วันนี้ลง 16
16 คูณ
คูณ 12 ครับ
16คูณ 12เป็นของ
ครับ
AST
AT แล้วกลางของอาจารย์หมออยู่ปราจีนบุรีคือ THL ครับ
THL
ครับผม
ผมเพิ่งได้ยิน ยี่ห้อนี้ตอนที่อาจารย์ demo นี่แหละ THL
ครับ เป็น แบรนด์ที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะผมคุยกับอาจารย์ว่าว่า เป็นตู้ที่แบบประมาณว่าบ้านนอก สไตล์บ้านนอกนี่เหมาะคิดว่าเหมาะนะสำหรับผมนะครับแต่ว่าท่านอื่นก็ไม่สามารถที่จะระบุได้เนาะ
ครับผม แล้วอาจารย์ไปประทับใจน้ำเสียงของ THL ที่งานที่ไหนครับ
ผมไปฟังที่บ้านแกเลยครับ
ไปที่บ้านแกเลย
ครับ
อยู่ที่ปาจีนนี่นะ
ที่ปะ ใช่ครับ
ไปฟังแล้วอาจารย์ก็เลยแบบประทับใจ
ประทับใจเรื่ององศา
ครับผม
เรื่องเป็นความเป็นรายเลโดยแท้ครับที่แกอธิบายมาเนาะแกก็มีหลักการของแกพออธิบายมาปุ๊บผมก็เลย
ครับ ครับ
เออ องศาที่มันได้คือประมาณว่า9ประมาณ90องศาถึง100องศา
ครับ
ซึ่งเราเคยใช้ตู้ เดิมมาก่อนคือมันไม่มีองศา
อืม
ไม่มีความเป็นไรเลยคือปากคอยซอสธรรมดา
ครับ
มันไม่มันคือมันไม่กว้างพอสำหรับที่การเล่นดนตรีเนาะ
ครับผม
แล้วก็ น้ำเสียง เรื่อง phase ครับผมจะคุยเรื่อง phase เป็นอันดับแรกเลยว่าเรื่อง phase นี่มันสำคัญมาก
ครับผม
ทำให้ ตู้ที่แบบดังๆดับได้ <chuckles>
อ๋อ
ครับ ครับ ครับ
งานของ THL นะครับ
PL ครับ
อาจารย์ หนึ่งกลาง แหลมกี่ไดครับ
แหลมเป็น2ไดครับ
แหลม2ไดเนาะ
ของKTH ครับ
แหลมเป็นของ KTH
ครับ
แล้วดอกเสียงกลางล่ะครับอาจารย์
ดอกเสียงกลางเป็นของ PIO แต่เป็นรุ่นเก่าที่ยังไม่ผลิตเลิกผลิตแล้วนะครับ
เลิกผลิตไปแล้ว
ครับจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น ดอกสองน่องครับเป็น9 99 dB
อ๋อเป็นดอกสองน่องแต่ทุกวันนี้คือหายากแล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับ หาไม่ได้ผมพยายามหาแล้วผมยังไม่หาไม่ได้
เอามือสองมันมีไหม
มือสองก็ขายดอกสองดอกแต่นานๆจะหลุดมาทีหนึ่งครับ
อ๋อนานๆจะหลุดมาทีหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูงานของ
ครับ
อาจารย์เขาก่อนเนาะ เป็นตู้ของ THL นะครับพี่น้อง น่าจะเป็นรุ่นแรกที่อาจารย์ซื้อใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตัว V1 ครับตัว V1 ครับใช่ครับ
V1 เนาะ แล้วปัจจุบันเป็นตัวไหนที่อาจารย์เขาผลิตครับ
เป็น V1 V2 V3 ที่ V3 ก็มีครับ
อ๋อ
แล้วเป็นพวกคอลัมน์อะไรก็เขาก็ทำนะครับ
อ๋อครับผม
ครับแต่ผมก็ ลอง ลองฟังดูหมดแล้วผมคิดว่าผมชอบตัวนี้สุดผมก็เลยใช้ตัวนี้
ชอบตัว V1 สุด
ครับ
เพราะดอกด้วยหรือเปล่าอาจารย์
คือดอกค่อนข้างที่จะคนมือบ้านนอกบ้านนอกอย่างพวกเรานะครับครับครับผม
คนมือเราใช่ไหม ใบเท่าไหร่ตอนซื้อตอนนั้นครับ
ตอนนั้นใบละ13,900
ใบละ 13,900
ครับผม
กี่ปีแล้วอาจารย์ที่ซื้อมา
ตัวนี้น่าจะประมาณ4 ปี
4 ปี
ครับ
ใบละ 13,900 กับน้ำเสียงที่ได้อาจารย์คิดว่าไง
ผมพอใจครับตัวนี้คือหมายถึงว่าเราไปงานไหนเราไม่เคยผิดหวังกับ
กับน้ำเสียง
ตู้เสียงกลางครับครับแม้กระทั่ง demo ผมก็มั่นใจว่าผมก็สามารถที่จะเอาคนอยู่เนาะครับประมาณนี้
มีเบอร์ติดต่อของอาจารย์เขาไหม
ก็อยู่ในโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์
ครับผมเดี๋ยว
Facebook อะไรของแกมีไหม
เอ่อ ผมก็คือหนุ่มครับก็คือหนุ่มประมาณเนี้ยผมจำไอ้
จำไม่ได้ จำเฟซแกไม่ได้เนาะ
แกไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ปักลิงก์ที่คอมเมนต์ให้แล้วกันถ้าใครสนใจตู้ของ THL นะครับ
TL ครับ
นะฮะ จบครับตู้ของแกเสียงดีจริงๆผมการันตีเลยครับเสียงแบบเสียงใสแบบโอ้โหสุดยอด
เป็น2ไดนะครับตัวนี้เป็น2 ได
แหลม 2ไดนะครับ KTH
เป็นผมเล่น3ทางตัวนี้
มา เล่น3ทางใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
อ่ะอันนี้คือรายละเอียดของเสียงกลางนะครับของ
คิดว่าตอนเล่น3ทางคือหมายถึงว่าผมเคยเล่นระบบ network มาก่อนเนาะ พอเล่น network มาก่อนคือมันไม่จบตรงที่ว่า1มันมี network เวลาเราเปิดเพลงนานๆหรือใช้เสียงนานๆเนี่ย
ครับผม
ตัว network เองเนี่ยคือมันเป็นอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วมัน
ครับ
มีความร้อนสะสม
ครับ
ทำให้ค่า R ค่าอะไรมันเพี้ยนไป ตามเวลานะครับประมาณนี้ผมก็เลยคิดว่า3ทางน่าจะเป็น
อืม อะไรที่ตอบโจทย์สุด
ครับผมแล้วก็
สำหรับอาจารย์เนาะ
ครับผมครับ
มาตู้เบส
ตู้เบสตัวนี้นะครับ
ตามที่เล่าให้ผมฟังว่าอาจารย์เคยเล่นของ AV
AV ครับ AV 18
ของ AST นี่แหละ
ครับผม
แต่ว่ามันรู้สึกว่าเบสสายมันยังมาไม่ครบ
ใช่ครับ
อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้คือ
ครับเป็น AT ตัวนี้ F26
F26
ครับผม
อันนี้หลายคนเป็นที่รู้จักแต่หลายท่านก็ยังไม่รู้จัก
ครับ
อ่ะ ทำไมถึงประทับใจสูตรนี้คือ
หนึ่งอันดับแรกที่ผมประทับใจคือทีมงานเป็นทีมงานของผมเองเนาะ
ครับผม
แล้วก็ตู้ตัวนี้คือหมายถึงว่า ผมอยากสนับสนุน แบรนด์บ้านพื้นๆที่เรา
ครับผม
เป็นทีมงานกันอยู่แล้วผมก็เลย ทำยังไงว่าจะได้แบบแบรนด์จะได้ไปด้วยกันประมาณนี้ครับครับก็เลย
ครับผมครับ
ให้พี่ที่ไอ้น้องที่ นั่นนะระยองเนาะ
ครับ
ที่ชื่อสายเสมอเนาะเขาเป็นคนวิเคราะห์ตู้มา
สายเสมอ
ครับผม
แล้วก็สั่งน้องอีกคนหนึ่งมาตีกระจัน ครับช่วยกันตีช่วยกันทำทุกอย่างตั้งแต่
อ๋อ ครับ
รายละเอียดคือเก็บทั้งหมดตั้งแต่ ตัวยายแก้ว
ครับผม
บุหมด
อ๋อแสดงว่าข้างในมีใยแก้วบุด้วย
ตู้นี้ ครับบุหมดครับ
ครับผม
ผมจะเน้นทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นตัวพิเศษครับ
ครับแล้วก็สายที่ผมใช้เป็นพวกไดนาคอม4 มิล
ใส่สายลำโพงใช่ไหมอาจารย์
ครับเบส ครับ ครับ
สายลำโพงเป็นของเยอรมันหมดเลย
สายลำโพง ตัวนี้เป็นไดนาคอมธรรมดาครับผมเบสแต่ผมจะมาเอาใจใส่เรื่องเสียงกลางเป็นยี่ห้อคอร์สครับ
ครับผม อ๋อเสียงกลางของอาจารย์เน้นเป็นพิเศษเนาะ
ครับ ครับ เมตรละประมาณ
200 บาทบ่
200 200ครับ
ครับผม
ครับผม คือมันอยู่ที่เส้นตัวนี้แหละผมคิดว่ารายละเอียดเสียงมันต้อง ขนาดนี้คือก็เน้นความชัด
ครับผม
ดังผมก็เอาไว้ทีหลังแต่ว่าความชัดนี่ผมต้องเอาก่อน
ครับผม ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์อย่างเงี้ยดอก ลำโพงเบสอาจารย์ใช้ดอกยี่ห้ออะไรครับ
เบสเป็นของTDK ครับ
TDK
ครับ
ตัวรุ่นไหนครับอาจารย์
ตัวไหนนะจัน
LF 1,200
LF 1,200เนาะ
F1,200 ครับผม
LS หรือ FL นี่แหละครับ
ครับ
มัน 1,200
อาจารย์ก็ 1,200 1,200 บาทใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้อาจารย์หมดโกดังยังเนี่ย
ก็จะมีเบสอีกที่บ้านอีกประมาณ6ใบ
6 ใบ
ครับ
อันนี้วันนี้16บ่
ครับ16
โอ้
ก็จะประมาณว่าข้างละ12แล้วก็กลางถ้ามีงานผมก็เซตนี้อีก12ใบครับถ้ามีงานรองรับนะครับผมก็จะ
อ๋อ โอ้โห
จัดใหม่12ใบ
อาจารย์รับงานเวทีด้วยใช่ไหม
รับทั้งหมดเลยครับ
รับทั้งหมด
มีวง เดินก็คือหนุ่มชุนแบน
หนุ่มสุรินทร์แบนด์
ครับก็ ครับก็เป็นพันธมิตรกันก็คุยกันได้อะไรเงี้ยนะครับราคา
ครับผม
ก็ตาม มันระยะทางชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอมาเจาะรายละเอียดตู้โดยเจ้าของตู้ก่อนดีกว่าอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับ อ่า
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไร
ผมจันเจ้าซาวซิ่งครับ
จันเจ้าซาวซิ่งหรือรถเจ้าของรถแห่จันเจ้าถูกไหมอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มาผมมาสะดุดตามาสะดุดใจน้ำเสียงของตู้ของอาจารย์สูตรนี้แหละ
ครับ
F26 ผมจะถามอาจารย์อย่างนี้ หลักการของตู้ใบนี้มันใช้หลักการตัวไหนครับตู้ไหน
คือมันเป็นหลักการออเดอร์6ครับ
ออเดอร์6
ครับ ผสมฮอนครับ
ออเดอร์6ผสมฮอน
ใช่ครับ
มันก็เลยออกแบบมาเป็นตัวนี้
ใช่ครับ ก็คือ เรา คำนวณ พวกพอร์ตลมบนล่างครับ
ครับผม
ให้มันสม่ำเสมอกัน
ครับผมแล้วดอก
ให้มันเข้ากัน
วางดอกยังไงครับอาจารย์
ก็คว่ำลงครับผม
ดอกคว่ำลง
ใช่
ข้างบนก็คือ พอร์ตลมหลังดอก
เพราะครับผม
ข้างบนนะฮะ
ครับ
พอร์ตลมหลังดอก
พอร์ตลมหลังดอก
ด้านล่างเนี่ยคือพอร์ตลมหน้าดอก
หน้าดอก
หน้าดอก
เนาะ
ใช่ครับ
ใส่ดอกด้านไหนครับอาจารย์
ใส่ดอกจากด้านหลังครับ
ด้านหลังเดี๋ยวพามาดูนะครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งตู้ที่บองดำประทับใจเลยนะครับนี่ใส่ดอกตรงนี้เนาะ นี่ครับใส่ดอกไปจากด้านหลัง
ใส่ง่ายครับ
แจ๋วเลยครับ F26 นะพี่น้องจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยของทีมงานอาจารย์ จันเจ้านะครับหรือ AST นะครับนี่แบรนด์นี้ครับผมนี่ อาจารย์อยู่ที่สังขะใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม มาเดี๋ยวผมถามอย่างนี้อาจารย์การออกแบบตู้ สมมติว่าผมของอาจารย์หนึ่งจะเป็น
ครับ
TDK ใช่ไหม
ครับ
TDK
สมมติว่าของผมมี650น่ะ
ครับ
Challenger 650แต่ว่าผมอยากได้ F26 อ่ะ
ครับ
อาจารย์ต้องซิมดอกให้ผมก่อนไหมก่อนที่จะตี
ได้ครับ ต้องซิมก่อนครับ
ต้องซิมทุกยี่ห้อก่อนใช่ไหม
ครับ เราต้องดูก่อนว่าลูกค้าจะใช้ดอกอะไรนะครับ เราถึงจะออกแบบตู้ให้มันเข้ากับดอกครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือไม่ใช่ว่า F26 ใส่ได้ทุกดอกอย่างนี้อาจารย์ไม่ทำอย่างนั้น
ครับ ไม่ทำครับ
ก็คือสมมติว่าอาจารย์หนึ่งมี TDK แต่ว่าผม มีลำโพงเก่าเป็น650ของ Challenger แต่ว่าผมชอบ
ใช่ครับ
F26 ของอาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็จะคำนวณให้ใหม่
ใช่ครับ
คำนวณข้างในให้ใหม่
ใช่ครับ
อ๋อต
พวกลิ้นพวกอะไรประมาณ
ครับเพราะว่าเราต้อง
ามหลักการเลยเนาะ
เค้นประสิทธิภาพให้มันของดอกนั้นๆน่ะให้ดีที่สุด
ครับผม
ครับ
ครับ
โอ้แบบนี้แจ๋วแบบนี้แจ๋วเลยครับอาจารย์ทั้งนั้น
ให้เหมาะกับตู้เลยครับ ครับ
สำหรับคนที่อยากได้ตู้ของอาจารย์ถ้าเขามีดอกเก่าก็ไม่ต้องซื้อดอกใหม่ถูกไหม
ครับผม ครับ
ครับ
แค่เอาดอกมาให้อาจารย์ซิมให้แล้วก็ตี
ครับผม
ใช่ ก็มี
หรือจะให้เผื่อไว้เผื่อแบบว่าอยากได้ดอกไหนประมาณนี้ก็ได้ครับ
คนคำนวณต่างหาก
ครับผม
เผื่อเราเปลี่ยนเนาะ
ครับผม
ใช่
อ่ะถ้างั้นผมจะถามเรื่องราคาก่อนเลยอาจารย์มาหน้าตู้
ก็ทำได้ครับ
อาจารย์ถ้าตู้ F26 ของอาจารย์มีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ หรือว่าอาจารย์จะขายงานท็อปเลย
ก็ มีหลายแบบครับ <chuckles>
อ่ะ
ก็
มี
งานดิบ
พอมี
ก็มี
มีงานดิบ
งานดิบราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
งานดิบเนี่ยมัน2,500ครับ
2,500 ครับผมอ่ะแล้วเราไอตัว
ครับ ก็คือไม่ได้อุปกรณ์อะไรเลยครับ
ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรนะ
ครับมีแต่ตู้อย่างเดียว
อ่ะ ครับผมอ่ะแล้วงานนี้ตัวท็อปไหมอาจารย์
ตัวนี้ตัวท็อปครับผม
ราคาประมาณเท่าไหร่ค่าตัว
ตัวนี้มัน ตอนนี้มันขึ้นแล้วครับ 4,100 ครับ
4,100นะ
ครับ
โอ้ 4,100ก็ไม่แรงเท่าไหร่เด้อาจารย์คุ้มอยู่ครับกับน้ำเสียงที่ได้
ครับต้องดูสินค้านะครับว่ามันจะขึ้นอีกไหม
ขึ้น
อ๋อต้อง
เราต้อง
ลงตาม
ดูอุปกรณ์เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เลขใช่
มันต้องดูอุปกรณ์เป็นหลักอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะช่วงนี้อะไรก็ขึ้นไปหมด
ใช่ครับ ช่วงนี้มันได้ครับ 4,100 ประมาณนี้
4,100ช่วงนี้ได้อยู่เนาะ
ใช่ ได้อยู่เดี๋ยวถ้ามันขึ้นอีกเราก็ต้องปรับไปอีกครับมันไม่ตายตัวนะครับใช่
ครับผม ถ้าเขาสนใจตู้ของอาจารย์เนี่ยติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ทางเพจ AST ก็ได้ครับแล้วก็ครับแล้วก็เพจรถแห่จันเจ้าครับ
เพจ AST ครับผม ครับเพจรถแห่จันเจ้า
แล้วก็ Facebook จันเจ้าซาวซิ่ง
จัด Facebook ก็จันเจ้าซาวซิ่ง
ครับ Facebook สายเสมอ
สายเสมอ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ Facebook ของบอลอธิมาศครับ
โอ้หลายคนเลยนะอ่ะ
แล้ว SB
ครับผม
ใคร
ก็ได้ครับ SB
SB ก็ได้ครับ
ก็ได้ครับติดต่อ
SB นะครับ
ใช่ครับ
ครับใช่ครับ
SB ของอาจารย์เนาะ SB
ติดต่อทีมงานเดียวกันอยู่แล้วครับ
Music สุรินทร์ครับผม
พร้อมที่จะดัน
มีตามหลายราคาพี่
ถ้าใครสนใจ F26 ฟังน้ำเสียงแล้วถูกใจ F26 ก็ติดต่ออาจารย์ได้โดยตรงเนาะพูดคุยกัน
ครับ
เอาตู้มาวัดที่โกดังเลยก็ได้
โดยตรง
ใช่ครับ
ครับถ้าอยากแบบอยากซิมดอกว่า
ครับ
ว่าตู้เนี้ย กับตู้เนี้ยคือดอกเดียวกันแล้ว
ครับ
ครับ
เอามาลองเทียบดูก่อนก็ได้ก่อนจะตัดสินใจซื้อครับผม
อ๋อ โอเคเนาะ
เอามาเทียบเอา
โอเค
ก่อนตัดสินใจซื้อเนาะอาจารย์เนาะ
มาลองดู
ครับเพื่อจะได้
เอาดอกมาลองที่สำนักงานเราเลยก็ได้ครับ
ครับผมสำนักงานอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
ครับ อยู่ที่บ้านขามพัฒนาอำเภอสะขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านขามพัฒนาอำเภอ
ตำบลทับทันครับ
ตำบลทับทันเนาะ
ครับผม
ก่อนเข้าตัวสังขะถ้ามาจากสุรินทร์ถูกไหม
ครับ ก่อนเข้าตัวสังขะครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังของอาจารย์ก่อนดีกว่าครับผม ตอนนี้เราแล้วมาอาจารย์เข้าร่ม <laughs> ไปดูขุมพลังก่อน
ก็จะประมาณนี้
มาเดี๋ยวดูขุมพลังครับผม ก่อนที่จะฟังเสียงนะครับอ่ะอาจารย์มาอธิบายเลยมีอะไรบ้างที่อาจารย์ใช้
ตัวนี้ก็เริ่มเป็น mix เขา
อ่ะเป็น mix
ครับเป็น mix ไมดาสเนาะ
ไมดาส
ครับ คือปกติผมก็จะมี mix อนาล็อกอยู่แล้วแต่หมายถึงว่างานพิเศษงานที่แบบโอเคผมก็จะมาใช้เป็นไมดาส
ตัวไมดัสเนาะ
ครับ ตัวนี้ผมรับ ทั้งเล่นสดทั้งเปิดงาน ครับทั้งสองแบบเลย
ครับผม
ครับ ก็จะมีมอนิเตอร์พวกผมใช้ที่อยู่เป็นของวีด้านะ ทั้งเซตเลยก็ครับ
ครับผม
ทั้งมอนิเตอร์เพื่อให้ที่นักดนตรีได้อรรถรสในการเล่นดนตรีดีสุด
ครับ
เพื่อจะมี หมายถึงว่า feel
ครับผม
ในการเล่น
ครับ
ส่งต่อนักคนดูเนาะ ครับดีสุด
ใช่ครับอ่ะ
ส่วน
มา
มาปุ๊บมาที่ cross เนาะ
ครับผม
ผมใช้อยู่2ตัวตัวแรกนี้เป็นตัวแรกของผมคือ DPA 20 AD ตัวนี้ Simple Rate 96K เนาะ
ครับผม
ครับตัวนี้ก็ LPP 20A ครับครับผม
สุดยอดเลยครับ
ครับ
ไมค์ก็ของยูโก
ยูโกครับตัวนี้ U98 ครับ
ครับผม มา
บอลแนะนำไมค์ตัวนี้ก็ในราคา จับต้องได้และเสียงโอเคครับ
เสียงโอเคเนาะครับอ่ะอาจารย์มาตัวไหนต่อครับ
แล้วก็เป็น power เสียงกลาง channel หนึ่งขับกลาง ขับกลาง2แล้วก็ขับแหลม
ครับ อ๋อ อ่ะ
2ครับแล้วก็เหมือนกันกลางกลางแหลมแหลม
ครับผม เป็น TD 13เนาะอาจารย์เนาะ
13ครับ
2แท่น
ใช่ครับ
ครับผมมา
เป็นเบสก็คือเป็นตอนนี้มี3แท่นกำลังจะออกถอยมาแท่นหนึ่งเป็น4
ครับผม อ๋อ
ครับแล้วก็ TD 26ครับ
TD 26 ขับเบส
ขับ เบสข้างละ3ใบก็คือไม่ใช่ละ3ใบ
channel ละ3ใบเนาะ
ครับ
ครับผม
2.66 โอห์มเนาะ
1 2 3เนาะ
ครับ
โอ้ระบบสายสัญญาณอาจารย์นี่คือทำมาไว้อย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
เป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับ
ครับ
สวยงามครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น ช่างเลจากภูเก็ตนะครับไม่ใช่ที่แล้วพอดีผมเอาสติ๊กเกอร์แปะไว้เฉยๆ
ครับผม อ๋อ
ครับก็เป็นขับมอนิเตอร์ครับตัวนี้ครับ
ขับมอนิเตอร์ไว้ขับมอนิเตอร์เนาะ
ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้ครับขุมพลังเนาะ
ประมาณนี้ ครับ คุณพลังไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ครับ
ครับผมก็ฝาก ทีมงาน SB
ครับ Music Screen ครับ
Music สุรินทร์เนาะ
ครับครับ
กับ AAT
ครับ
ครับผม
ของอาจารย์จันเจ้านะ
ครับ
ก็สนใจตู้ F26 ก็ติดต่อได้ครับผม
ครับ
ตามช่องทางเพจ
โทร จัดเจ้าซอซิ่ง
จันเจ้าสาวซิ่งครับผม
ครับเพจ AST ครับ
เพจ AAT ติดต่อทักมาพูดคุยเลยถ้าใครสนใจเรื่องตู้นะครับแล้วก็มีดอกอะไรทักมาคุยกับอาจารย์ก่อนได้
ครับ ครับปรึกษาได้ครับ
ปรึกษาก่อนได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับปรึกษาก่อนได้ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าทำตู้ตามดอกตามสเปคดอก
ก่อนตัดสินใจได้ครับ ครับผม
มันถึงจะได้เสียงที่ได้ประสิทธิภาพที่สุดเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ หรืออยากให้แบบอยากได้ตู้แบบลักษณะไหนก็ได้ครับทำออกแบบให้ได้หมดครับ
ครับผม โอเคครับ
ถ้าอยากได้แบบเน้น DB หรืองานแข่งนี้ครับก็เราก็จะสามารถทำได้เหมือนกันครับ
ครับ แจ๋วเลยครับอาจารย์อ่ะถ้างั้นฟังเสียง
ครับ
ครับ
ขอฟังเสียงระบบเสียงของอาจารย์ดีกว่าครับผม จุดจวดครับพี่น้องเตรียมฟังเสียงเลยเจ้านี้รับประกันไม่ผิดหวังครับ
จับปากกาขึ้นมาจำบันทึกคำจากหัวใจ ฝากให้อายพอได้อ่าน คนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อย น้ำตาย้อยใส่น้ำ กลั้นจากความชอกช้ำมา อำลาพี่ด้วยลายมือ ฝากแต่ตัวหนังสือมาซอยงานวิวาห์ เป็นข้อความลายหน้า หากว่ามีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่าน ถือเป็นการส่งท้าย อวยพรอายให้อยู่ดี
โอ้เสียงสุดยอดมากเลยเสียงกลางสุดเจ๋วใสเจ๋ว
อะไรนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์หาเพลงก่อน <laughs> หาเพลงไม่เจอครับผม ใจเย็นนิดนึงนะครับฟังของดี เข้าเวรรอครับอาจารย์ สักครู่
เอาเข้าไปแล้ว ทดสอบกล้องกันพี่
เอาทดสอบลองก็ได้ครับ
จะได้ตัดสินใจเรื่องเล่นดนตรีสดครับ
โอ้เสียงโคตรสะใจเลยพี่น้องเอ้ย
เขาไปรอแล้ว เขาไปรอไหม
โอ้สุดยอดครับ
เอาเข้าไปรอก็ได้
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับเบส F26
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาสอกกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทั้งพี่คนรักจริงกลับชิงชังต้องมานั่ง ช้ำใจ ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้แล้วเศรษฐี เป็นไง เขาลอกเขาชมจนสมฤทัยเขาลอกเขาลวงอ้อยแม่พวงมาลัยชะเออเอยมันสะใจ ไหมน้อง กลับมาสิเธอคนดี เมื่อรักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ และพี่จะขอรักเอง ติว่าพี่จนเจ้าจอนี้แล้วเศรษฐี เป็นไง เขาลอกเขาชมจนสมฤทัยเขาลอกเขาลวงอ้อยแม่พวงมาลัยชะเออเอยมันสะใจ ไหมน้อง กลับมาสิเธอคนดี เมื่อรักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ และพี่จะขอรักเอง
พอแล้วครับอาจารย์ สุดยอดสุดจัด
เป็นไงบ้างเนาะ
สุดจัดจริงครับ กับ F26 แล้วก็เสียงกลางจากค่าย THL
L
จาก ปราจีนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
อ่ะฝากอีกรอบหนึ่งดีกว่าครับอาจารย์สนใจเครื่องเสียงของอาจารย์
ครับสนใจเครื่องเสียงก็ติดต่อได้นะครับจากทีมงาน SB เดี๋ยวฝากเพจไว้ใต้ลิงก์ของ อาจารย์ดำเนาะ
ครับผมอ่ะ
ครับผม
อาจารย์ไปคอมเมนต์เดี๋ยวผมปักหมุดให้แล้วกันครับ
ครับผมครับ
ช่องทางการติดต่อเนาะ
ครับ ครับเพจ SB Music สุรินทร์ครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ของอาจารย์จันเจ้าด้วยก็ถ้าผมลงคลิปแล้วก็อาจารย์ก็ไปคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้พร้อมเนาะ
ครับ โอเคครับ
ช่องทางติดต่ออาจารย์ก็ เพจ
ครับ
จันไอเพจ AST
ใช่ครับ
พิมพ์ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
AST แล้วก็ ไอช่อง Facebook ก็ จันเจ้าสาวซิ่ง
ใช่ครับ
ครับแล้วก็บอล
บอลอธิมาศแล้วก็สายเสมอครับ ครับผม
ก็ประมาณนี้ครับช่องทางการติดต่อเนาะ
ใช่ครับหรือเบอร์โทรเลยครับ
สนใจตู้ เบอร์โทรครับอาจารย์
0903600899ครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยครับอาจารย์จันเจ้านะครับเจ้าของแบรนด์
ครับ
AST หรือตู้สูตรนี้ครับ F26 แต่ว่าอาจารย์เขาไม่ได้ทำแค่สูตรนี้เนาะ
ใช่ครับมีทุกสูตรเลยครับทุก
มีหลายสูตร มีทุก
เสียงกลางก็
สูตรเลย
สูตรเนาะ
มีนะครับเสียงกลาง
ใช่เสียงกลางก็มีครับกลางแหลมก็มีใช่
ครับผมแต่ว่า คือผมประทับใจสูตรนี้จริงๆ
ครับ
ผมบอกจากใจของผมนะ
ครับ
ก็หวังว่าได้ออกช่อง YouTube ผมก็คิดว่าน่าจะพอจะมีคนรู้จักมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องสำหรับใครที่สนใจกำลังมองหาตู้เบสสูตรใหม่ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
F26 ติดต่ออาจารย์จันเจ้าได้
ครับผม
แล้วก็ SB Music Surin
ครับ เบอร์โทร
วันนี้ ครับผมอ่ะ
0933284489 ครับ
ครับผมอ่ะ
มี ทั้ง เปิดงานแล้วก็พร้อมวงสด
ครับ
ครับทุกอย่างมีอยู่นี้หมดเลยหรือจะติดต่อรถแห่เป็นทีมงานรวมโดยไม่ต้องจ้างทีมงานอื่นก็คือ
ครับ
ที่เดียวจบ
ที่เดียวจบอ่ะ
ที่เราจบ ครับกับผมเลย SB Music สุรินทร์ครับ
ครับผมอ่ะไป
ครับผม
ครับ
ทางนั้นลาไปก่อนครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทีมงานสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ